ลย์ อุตเจริญครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสมดุล อุตเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต 7 อำเภอฝางแม่อายและไชยปราการท่านประธานครับขณะนี้เกิดภาวะเร่งด่วนในลำน้ำกกจากการตรวจวัดคุณภาพน้ำในลำน้ำกก ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ของสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ผลปรากฏว่าได้พบสารหนูสารตะกั่วและโครเมียมสูงเกินมาตรฐานกว่าเท่าตัวซึ่งเป็นอันตรายมากครับ ซึ่งจะส่งผลถึงกระทบประชาชนโดยตรงและยังกระทบต่อเศรษฐกิจชุมชน ที่ประกอบธุรกิจแพริมน้ำร้านอาหารการท่องเที่ยวการประมงพื้นบ้านตลอดจนประชาชนที่ต้องอาศัยลำน้ำกกเป็นหลัก โดยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากการ ปนเปื้อนจากการทำแร่เหมืองทองจากประเทศเพื่อนบ้าน ผมขอเรียกร้องให้กระทรวงต่างประเทศกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขโดยด่วนครับโดยผมขอเสนอเป็นแนวทาง2ระยะดังนี้คือระยะเร่งด่วนเร่งประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้งสองฝากฝั่ง ตลอดลำน้ำกกตั้งแต่จังหวัด เชียงใหม่ถึงเชียงรายนะก็สามารถประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รับทราบ2ผลักดันการเจรจาระหว่างประเทศอย่างเร่งด่วน ขอให้ยุติการปล่อยหรือว่า ลดการปนเปื้อนในระดับที่ปลอดภัยก่อนที่จะปล่อยน้ำเสียลงสู่น้ำกก 3จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยโดยเสนอให้รัฐบาลตั้งกองทุนเยียวยาผู้ประกอบอาชีพที่ได้รับผลกระทบโดยตรง 4. ตรวจสุขภาพของประชาชนอย่างครอบคลุม 5. เร่งฟื้นฟูความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวและการ บริโภค แนวทางแก้ไขระยะยาวนะครับ 1. ผลักดันให้มีการตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างประเทศเพื่อป้องกันปัญหามลพิษข้ามแดนในลักษณะเช่นนี้อีก 2. ผลักดันกฎหมายควบคุมมลพิษ ข้ามพรมแดนโดยการเสนอเป็นพระราชบัญญัติ สามารถเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดจากผลกระทบ นี้ด้วย และสุดท้าย 3. ติดตั้งระบบการตรวจวัดน้ำอย่างถาวรแบบเรียลไทม์ตามจุดต่างๆตลอดลำน้ำกกครับขอบคุณครับท่านประธานครับ